สวีเดสวัสดีค่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้าเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันจ้า มาเก็บเห็ดนำกันจ้า เก็บเห็ดนำกันจ้า แน่เห็ด เห็ดจ้าเห็ด เห็ดจ้าเห็ด พุ่นน่ะพี่น้อง เอ้ยพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดนำกัน พี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดเด้อจ้า เก็บเห็ดจ้ามาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดถั่วนำกันจ้า อากาศบ่ดีปานใดจ้ามื้อนี้ อากาศแม่จ้า อากาศบ่ดี อากาศบ่ดี พุ่นน่ะจ้าเห็ดถั่วจ้า เบิ่งแหน่พี่น้อง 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 เบิ่งแหน่จ้า เห็ดถั่วแม่จ้า เห็ดถั่ว นั่นน่ะจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า เก็บเห็ดจ้ามาเก็บเห็ด เห็ดสวยๆงามๆเห็ดสวยๆงามๆ โอ้ย เบิ่งแหน่จ้าก่อนนี่แหม มาบ่ทันพุ่นน่ะมันเฒ่าก่อน เอาก่อนนี่ก็ได้ พุ่นจ้ะ พุ่นน่ะเนาะจ้าเนาะ น่ะเห็ดสวยๆจ้า โอ้ยคันฝนบ่อั่นตกรินก็สิไคแหน่อยู่ดอกจ้านี่ฝนตกริน อากาศบ่ดีปานใด เอาเท่าที่เอาได้เนาะจ้าเนาะ แล้วค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่เห็ดแหม งามอุบาท เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ แหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ แหน่จ้า พุ่นน่ะจ้ะ น่ะจ้ะ พุ่นน่ะจ้ะ สวยๆงามๆจ้ะสวยๆงามๆ พุ่นน่ะจ้า นะพี่น้อง พุ่นน่ะจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดถั่วนำกันเด้อจ้าเด้อ กล้องไล่จังไรก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า พุ่นน่ะจ้าพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆตูมๆ พุ่นน่ะจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะมาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เปีย เงาหนึ่งอีก พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ เห็ดถั่วเป็นตากินจ้าบ่ได้ไปเก็บอยู่หม้องตามถนนตามคนย่างเด้อจ้าเด้อ มาเก็บอยู่สถานที่ สะอาดสะอ้านจ้า เก็บอยู่สถานที่เป็นตากิน พุ่นน่ะจ้าเป็นป่า เป็นป่าเป็นนี่จ้าพุ่น มันเป็นป่าเป็นเนิน แต่ก็สิ อั่นหาเบิ่งทางนี้ซะก่อนเก็บเอาซะก่อนดอกจ้าจั่งค่อยสิ ไปย่างหาบ่อนใหม่ฝนมันสิริน ฝนเป็นสิรินๆจ้า ก็บางทีก็มีสาระบ้างบ่มีสาระบ้างก็ขอโทษเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็เบิ่งแล้วก็โปรด กดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าหวัดดีจ้า